นิทานก่อนนอน การผจญภัยวันแรกของน้องมะลิครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในชุมชนเล็กๆที่น่าอยู่แถบชายทะเลและภูเขามีเด็กผู้หญิงตัวน้อยชื่อว่าน้องมะลิน้องใสร่าเริง เธอมีผมยาวสีดำขลับและชอบใส่ชุดกระโปรงลายดอกไม้ วันหนึ่งคุณแม่บอกกับน้องมะลิว่าอีกไม่กี่วันเธอจะได้ไปโรงเรียนอนุบาลแห่งใหม่ โรงเรียนตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนักโรงเรียนแห่งนี้มีอาคารเรียนสีขาวสะอาดสะอ้าน รายล้อมด้วยสวนดอกไม้สวยงามและมีลานสนามเด็กเล่นเธอสงสัยว่าโรงเรียนจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆจะใจดีไหมแล้วคุณครูจะเป็นคนแบบไหนเช้าวันรุ่งขึ้น คุณแม่เตรียมกระเป๋านักเรียนใบเล็กให้มะลิ ในกระเป๋ามีสมุดวาดเขียนสีสันสดใส กล่องดินสอยิ้มกว้างเมื่อคุณแม่หอมแก้มเธอก่อนจะเดินเข้าประตูโรงเรียนเมื่อเข้าไปข้างใน น้องมะลิได้พบกับคุณครูดาว คุณครูยิ้มต้อนรับด้วยความอบอุ่น สวัสดีค่ะ น้องมะลิยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนดอกไม้สีฟ้านะคะ น้องมะลิเดินเข้าไปในห้องเรียน เธอเห็นเพื่อนๆคนอื่นกำลังนั่งล้อมกันเป็นวงกลม ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส มีเด็กคนหนึ่งชื่อน้องข้าวหอมที่เข้ามานั่งข้างๆ และชวนมะลิเล่นบล็อกไม้ด้วยกันช่วงสายๆคุณครูพาน้องๆเดินออกไปสำรวจสวนหลังโรงเรียน ที่นี่มีแปลงผักเล็กๆที่ปลูกมะเขือเทศ ต้นโหระพาและผักกาดหอมน้องมะลิชอบต้นไม้ที่เติบโตอยู่กลางสวนที่สุด เพราะมีชิงช้าห้อยอยู่จากกิ่งไม้ใหญ่ น้องมะลิลองขึ้นชิงช้าสิน้องข้าวหอมชวนด้วยเสียงร่าเริง น้องมะลิจึงปีนขึ้นไปนั่งและแกว่งขาเบาๆลมเย็นพัดมาจากทะเลเสียงนกตัวเล็กๆร้องเพลงแผ่วเบาเหมือนกำลังทักทายหลังจากเล่นสนุกกันเสร็จแล้ว น้องมะลิก็เดินกลับเข้าห้องเรียน คุณครูดาวพาน้องๆวาดรูปสิ่งที่พวกเขาชอบที่สุดในวันนี้ น้องมะลิวาดภาพต้นไม้ใหญ่ที่มีชิงช้าและท้องฟ้าสีฟ้าสดใส พร้อมเพื่อนใหม่ที่ยืนอยู่ข้างๆ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน คุณแม่มารับน้องมะลิที่ประตูโรงเรียน เป็นยังไงบ้างคะ วันแรกที่โรงเรียนสนุกไหม คุณแม่ถามด้วยรอยยิ้มน้องมะลิยิ้มกว้างและเล่าให้คุณแม่ฟังถึงคุณครูใจดี เพื่อนใหม่และชิงช้าที่เธอชอบที่สุดคืนนั้น น้องมะลิหลับไปพร้อมความสุขใจและฝันถึงการผจญภัยใหม่ๆที่จะได้เจอในวันพรุ่งนี้จบบริบูรณ์